สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang Channel นะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรมัดบนตรงๆไม่ต้องกลับเลขนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ สามสิบหก บาทนะคะ ก็คือเรากดบนแล้วก็ไม่ต้องกดคำว่ากลับเลขนะคะ มันจะมีสองสูตรนะคะ มาบวกกันนะคะสองสูตรมามามัดกันนะคะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะคะ ทางเพจนะคะ แอดเปิดเพจใหม่นะคะอ่าแอดก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ ก็ อย่าลืมกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง NangNang Channel นะคะ หรือว่าเราจะติดตามทางเพจก็ได้แอดจะมาลงให้ทุกวันนะคะของทางเพจนะคะ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ หรือว่ากดติดตามเพจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มันก็ไม่ได้ทำให้เรารวยเนาะแต่ว่ามันก็เป็นแนวทางนะคะ ที่เราจะเอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นนะคะ ลองเอาสูตรแอดไปลองใช้ดูนะคะ ใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บนะคะ หรือว่าใช้ได้ทุกทุกหวยนะคะ หวยหุ้นหวยฮานอยหวยอะไรใช้ได้หมดนะคะ ถ้าเราจะไปไปมัดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งแอดจะใช้หลัก หน่วยบนนะคะ บวกด้วยหนึ่ง หน่วยบน หน่วยบนนะคะบวกหนึ่ง แล้วก็สูตรที่สอง หน่วยบนบวกหกนะคะ สูตรที่สองหน่วยบนบวกหก เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะ ที่เราจะมามัดบนนะคะ ตรงๆก็คือไม่ต้องกลับเลขนะคะ ถ้าถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูให้จบคลิปนะคะห้าบวกหนึ่งนะคะห้าบวกหนึ่งได้หก เราก็จะมานับเพิ่มไปนะคะ หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ นับไปหกตัว แล้วก็มาดูสูตรที่สองนะคะ หน่วยบนบวกด้วยหกนะคะ สูตรสอง บวกหก หน่วยบนบวกด้วยหก แล้วก็จะได้ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็จะเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เรานำมามัดกัน มัดกันก็คือเอาหกตัวหน้ากับหกตัวหลังนะคะ มัดกันบางคนบอกว่าไม่เข้าใจคำว่ามัดกันเนาะ เดี๋ยวแอดจะแยกมาให้ดูนะคะ มัดกันก็จะเป็นแบบนี้ หก มามัดด้วยหนึ่งแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงนี้จนถึงเลขหกนะคะ ก็จะได้หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก แบบนี้นะคะ มัดกันไม่ต้องกลับเลขนะคะ เราก็จะได้เลขออกมาแบบนี้ อ่า แถวต่อมาก็จะเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แบบนี้นะคะ แถวต่อไปก็จะเป็นแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง มันดูเหมือนเยอะนะคะ แต่มันไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กดกลับเลข ต้นทุนจะอยู่ที่แค่สามสิบหกบาทนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ถ้าเราไม่ชอบเบิ้ลเราตัดเบิ้ลออกก็ได้นะคะ ต้นทุนก็จะประหยัดลงมาอีกนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อ่ะ เราได้ครบแล้วนะคะ ครบแล้วที่เลขเราที่เรามัดกันนะคะ อ่า หกตัวหน้ากับหกตัวหลังมามัดกันจะได้เลขตัวนี้มา เราก็นำมากดบน กดบนนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ ทุน สามสิบหกบาทนะคะ เพราะว่ามันเป็นตรงๆเราไม่ได้กดกลับเลขนะคะ ก็คงจะเข้าใจอยู่เนาะ เรามาดูนะคะว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ อ่า รอบที่หนึ่งนะคะ เข้าหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองก็จะเป็นตัวนี้ อ่า เข้า ก็เราก็บวกกันเหมือนเดิม หน่วยบนบวกด้วยหนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง หน่วยบนบวกด้วยหนึ่ง ก็จะเป็นสองบวกหนึ่งก็ได้สามนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็หน่วยบนบวกด้วยหก ก็สองบวกหกเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แล้วก็มัดกันปกติธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ ก็ได้เลขออกมาแบบนี้นะคะ เข้าห้าสามนะคะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราบวกกันทีละสูตรนะคะ สูตรหนึ่งกับสูตรสอง เราก็มามัดกันแบบนี้นะคะ เอาตรงๆนะคะ สามบวกหกได้เก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็มัดกัน สี่ หนึ่งนะคะ เข้านะคะ สี่ หนึ่ง อ่า สี่กับหนึ่งก็เป็นตัวนี้ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง เข้านะคะ เข้าเจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถ้าเราไม่โลภนะคะ สามรอบแล้วก็ได้ถอนแล้วนะคะ ถ้าเราไม่โลภนะคะ ถ้าเราไม่ได้เล่นทั้งวันนะคะ เหมือนเราได้แล้วถอนแบบนี้นะคะ หรือว่าเราค่อยแบบเติมใหม่ก็ได้นะคะ รอบต่อมานะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง รอบนี้สี่ เก้า เข้านะคะ สี่ เก้า เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันเดินเราก็สามารถเล่นไปได้นะคะ เรื่อยๆ แต่ถ้ามันหลุดแล้วเราก็สามารถทบได้ไม่เกินสามไม้นะคะ ถ้าถ้าเราทบสามรอบ ก็คือทบสเต็ปทบนะคะ สเต็ปทบ สอง สี่ หก แปด แบบนี้นะคะ หรือว่าห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ แบบนี้นะคะ ตามงบของเรานะคะ ตามทุนของเรา ทุนเราเยอะเราก็ทบเหมือนเหมือนเราอ่าแทงห้าบาทแล้วก็ทบเป็นสิบ ยี่สิบ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี หน้านะคะ แอดก็จะลงให้นะคะพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะ ทางเพจนะคะ วันนี้แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ